คลิกมาคลิกสีฟ้าเอานะครับ แล้วก็อันที่ 3 คือ crop นะครับ crop ก็คือเป็นการลดหรือเพิ่มนะครับ ขนาด ของ region นะครับ สมมุติว่ามันมีตรงท้ายมันมีช่องว่างมากไปเงี้ยเราก็ crop เอาอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ crop นะครับ ทีนี้จะเห็นว่า 3 อันเนี้ยมันจะมีปุ่มที่โยงด้วยกันหมด คือกดเสร็จปุ๊บมันจะเป็น3อันเนี่ยติดพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ เป็นเครื่องมือรวมนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องไปคอยคลิกทีละอัน แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องมือรวมให้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเมาส์เราเนี่ยไปชี้อยู่ตรงไหนของ region อย่างเช่นสมมุติอยู่ตรงกลางด้านบนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นไฮไลท์เห็นไหมครับ ตรงกลางของ region อยู่ด้านบนจะเป็นไฮไลท์ นะครับ แต่ถ้าลงมาตรงกลางด้านล่างจะเป็นมือเห็นไหมครับ นะฮะขณะเดียวกันถ้าเป็นตรงกลางเป็นข้างบนนะครับ ตรงโทษฮะตรงกลางด้านซ้ายหรือขวาจะเป็น crop อย่างเงี้ยนะครับ แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นตรง ด้านบนแต่มุมจะกลายเป็น fade in หรือ fade out โดยอัตโนมัติ นี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะฮะ เป็น fade in หรือ fade out อัตโนมัติ เราจะให้มัน fade นานขนาดไหนเราก็ เลือกเอาลากเอาเลยนะครับ อย่างเงี้ย โอเคนะครับ อันนี้คือเครื่องมือ นะครับ โดย ทั่วไปนะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งคือดินสอนะครับ ดินสอเนี่ย มันไว้สำหรับในการวาดนะครับ การเขียนโดยปกติส่วนใหญ่ก็คือเราเรียกว่าเขียนค่าอัตโนมัตินะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า automation ก็คือเคยเห็นไหมครับที่เวลามันแบบไอตัว fader มันขยับเองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือการเขียนค่าอัตโนมัตินะครับ พวกนี้ก็คือทำได้โดยนะครับ ก็ เราเลือกดินสอเสร็จปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าตรง track เนี่ยมันจะมีเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ เห็นไหมครับ นะครับ สามเหลี่ยมเล็กๆ พอเราคลิกลงมาปุ๊บจะเป็น volume นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการเขียน volume นะครับ การเขียน automation ของ volume หรือเสียง เลเวลของเสียง นะครับ เวลาเราจะ สมมุติมันเล็กไปเนี่ย เวลาเราจะซูมนะครับ ตรง track เนี่ย มันจะมีเป็นไม้บรรทัดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกค้างนะครับ เรา ก็เปลี่ยนได้อ่ะอย่างนี้ นะฮะ โอเค นะครับ เวลาวาดเนี่ยมันจะมีหลายโหมด freehand line สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม random parabolic S curve อะไรก็แล้วแต่ นะครับ สมมุติว่าเราเป็น freehand นะครับ เราก็วาด อย่างนี้ปุ๊บนะครับ
โอ้โห
โอ้
นะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ควบกันเลยนะครับ
Mixer
เราลองดูนะครับว่าเวลาเราวาดเสร็จแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ตัว fader มันจะเลื่อนตามที่เราวาด
ระหว่างของชีวิต
เนี่ยครับอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คือลักษณะของ automation
ชีวิต
ถ้ามันเป็น freehand เป็นแบบ
เป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ทำได้ไหมเวลาสมมุติเราไม่เอานะครับ สมมุติเราจะลบเนี่ยนะครับ ก็ให้ลากอันนี้นะครับแล้วกด delete ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับทีนี้สมมุติว่าไม่เป็น
อ๋อ
freehand เป็นอะไรล่ะเป็นสามเหลี่ยม
Triangle
สามเหลี่ยมก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
นะครับ
ดับสเต็ปเลย
ก็จะเป็นลักษณะนี้
ดับสเต็ป
แต่คือพวกนี้มันจะเหมาะกับบางค่าอย่างเช่น นอกจากตรงนี้ครับ volume เนี่ยมันจะมี mute
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับ อย่าง mute เนี่ยเราวาดสามเหลี่ยม นะครับ มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่า mute มันมีแค่ปิดกับเปิด
อ๋อ
นะครับ มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไป
มันดับสเต็ป
Hand
เนี่ยครับ มันก็จะกลายเป็นปิดกับเปิดไปนะครับ ถ้าเป็น pan
Hand ซ้ายกับขวา
เป็น pan ซ้ายกับขวาใช้สามเหลี่ยมมันจะพอได้อยู่ นะครับ อันนี้ก็คือ L ซ้ายขวานะครับ
ออกซ้ายกับขวา ข้างบนข้างบนนี่ซ้ายอ๋อ
ใช่ครับ
หมุนเลย
นะครับ อันนี้มันก็จะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยนะครับ
สงสารโปรแกรม
อันนี้คือ automation นะครับ
เจ๋งเจ๋งกูแวะกูแวะกูแวะแวะ
โอเค
ปกติเขาจะใช้นิยมใช้อันไหนสุดอันนี้
แล้วแต่ครับว่าเราอยากจะให้เสียงตรงนั้นมันเป็นอะไรครับ
แล้วแต่
อืม
เสียงแบบมือห้ามเป็นยังไงแล้วแต่อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ volume เราก็จะนิยมใช้ freehand
อ่า
นะครับในการแบบหรือว่าลายครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ลายเป็นเส้นตรง ครับ
อ๋อ
หรือเราจะวาดทับไปเลยก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะถ้าต้องการจะปรับค่าอย่างละเอียดนะครับ ก็ให้เลือกเป็นมือ มือมันก็จะเปลี่ยนจากมืออย่างนี้มาเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็นะครับ
นี่
อ๋อ
คลิกที่จุด ถ้าสมมุติเราจะเอาแบบว่าคลิกจุดเพิ่มแล้วก็
เพิ่มจุด
double click เข้าไปมันก็จะมีจุดเพิ่ม แล้วก็เลือกลากเลื่อนเอา
อ่า
อย่างเงี้ยนะครับ
นั่น
ลากเลื่อน
นะครับ
พอ
เป็นอย่างนี้
สมมุติว่าเอา region มาชนกัน
มุด region มาชนกัน
แล้วพวก crossfade อย่างเงี้ยมีไหมครับ
region อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค crossfade เราก็นี่ครับ
ลากคน
เดี๋ยวนะฮะ crossfade อ๋ออยู่ข้างบน อ๋อต้อง region ชนกัน
เอา wave ชนกันเลย
นะ crossfade ที่เดี๋ยว อ๋อโทษ
ข้างล่างใช่ไหมครับ
ข้างล่างครับ มันก็จะมีถามว่าตรงนี้มันแบบมัน cross ไปแล้วมันแบบไม่ได้ตามความเป็นจริงที่ทำยังไงเราก็ adjust ได้อย่างเงี้ยมันก็จะจัดการให้
อ๋อ
นะครับ cross fade ก็ทำได้ โอเคนะครับ ก็หลักๆที่ใช้งานน่าจะมีประมาณนี้นะครับ
ช่วยถามเสียงดัง ๆ
เอฟเฟกมีไหมครับ
อ๋อโอเคนะครับ
เอฟเฟกต์ reverb
มีครับมีครับมีครับ
EQ
ทีนี้ อันนี้ส่วน edit นะครับ edit โดยทั่วไปก็อย่างนี้คิดว่าน่าจะใช้ skill ในเรื่องตัดต่อมาช่วยได้นะครับคิดว่าไม่น่ายากสำหรับ คนที่เคยเล่นพวกโปรแกรมตัดต่อมานะครับทีนี้เดี๋ยวถ้างั้นก็จะข้ามไปเรื่องของ
กูแวะ
การตักแต่ง ตกแต่งอย่างอื่นครับ อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการเลื่อนนะครับมันจะมี4อันตรงนี้ครับมี grid มี slip spot shuffle นะครับ ก็คือ grid นี่ก็คือเป็นลักษณะเวลาที่เราเลื่อนเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตรงไทม์ไลน์เนี่ยมันจะมีขีดขีดขีดอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นลักษณะที่เขาทำไว้เป็น grid นะครับเวลาเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนเป็นขั้นๆนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเราไม่อยากเลื่อนเป็นขั้นนะครับเราก็เลือกเป็น slip slip นี่คือเราเลื่อนอิสระเลย นะครับไม่ได้ fix กับอะไรนะฮะ
นะ
นะครับเหมาะสำหรับในการที่แบบเล็งแบบทีละนิดอะไรเงี้ยสมมติว่าเสียงมันหน่อยนึงจะเข้าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยปกติเวลาไอ้ ค่าของการเลื่อนเนี่ยมันก็จะเหมือนกับโปรแกรมตัดต่อทั่วไปก็คือมันจะ ใช้ ขนาดของการขยายเป็นหลักก็คือขยายมากมันก็จะเลื่อนน้อยนึกออกใช่ไหมฮะ ขยายน้อยเงี้ยเราเลื่อนไปนิดเดียวมันก็จะเลื่อนไปไกลนะครับเหมือนกัน นะครับส่วน spot เนี่ยคือใช้เป็นลักษณะว่าเราเลื่อนปุ๊บมันจะถามเลยว่าจะให้ไปเลื่อนที่เวลาไหน
โอ้โห ขั้นละเอียด
นะครับก็คือแบบว่าโอเคสมมุติเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าไอเสียงเนี้ยเราจะไปที่นาทีที่เท่าไหร่วินาทีเท่าไหร่เราก็พิมพ์มาเลย
อ่า อ๋อ
นะครับ ส่วน shuffle เนี่ยใช้เวลาเลื่อนแบบ เป็นลักษณะเลื่อนติด
ชนกัน เล่นชน
แมกเนต
มันจะคือมันจะเลื่อนเนี่ยมันจะเลื่อนไปชนกับตัวสุดท้ายอันนี้ shuffle ซ้าย นะครับ shuffle ขวาเดี๋ยวมันเลือกไงวะ แต่ shuffle นี่ใช้น้อยครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ส่วนใหญ่จะมี spot กับ
พวก
grid กับ slip เนี่ยครับส่วนใหญ่ที่ใช้
แล้วมันมีพวกยืดหดเสียง
ยืดหดเสียง
เวฟ
ยืดใช่ไหมฮะมี
ยืด wave หด wave
โอเคนะครับ ครับทีนี้ไอ้ส่วนของการ process เนี่ยของบน Pro Tools เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะครับ อันแรกคือมันจะเป็น plugin แบบที่เราเรียกว่าแก้ไม่ได้ คือหมายความว่าใส่เข้าไปในเนื้อเลย นะครับ เราเรียกว่าเป็น Audio Suite นะครับ อยู่ในตรงนี้ Audio Suite คือหมายความว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ย นะครับ เอาเสียงพูดดีกว่านะครับ อย่างเงี้ย จะตัดสักช่วงหนึ่งนะครับ อีกนิดนึงนะครับ เวลาหยิบเนี่ยเราสามารถเลือกหยิบแบบ หยิบเลื่อนหรือว่าหยิบตัดเลยก็ได้นะครับ อย่างเนี้ยสมมติผมจะเอาแค่ช่วงเนี้ยนะครับ สมมุติผมจะเอาเสียงที่ช่วงนี้นะฮะ ไม่ใช่